วันนี้มาเสนอคิดเปรียบเทียบการใช้สักนิดหน่อย เห็นสังคมโลกสังคมเมืองเขาวุ่นวายกันเหลือเกิน มีด่ากันก็มี บางรายก็บ่นว่าเดือดร้อนหนัก ไม่รู้จะไปหาที่ไหนไอ้เรื่องเกี่ยวกับไข้หวัดโคโรนาเนี่ย หรือว่าเรื่องเชื้อโรคที่แพร่กระจายไปทั่วตอนนี้ ว่าหาที่ปิดจมูกปิดปากกันยาก ไปซื้อแต่ผ้าอนามัย อย่างอื่นก็ใช้ได้เหมือนกัน ที่มาทดแทนและใช้ได้ดีกว่าผ้าอนามัยอย่างคล้องหูนี่อีก เราเอามาตัดเย็บเอา นี่อย่างผ้าแบบนี้ หรือที่เรียกว่าผ้าขนหนูเนี่ยผืนเล็กๆเนี่ย อย่างผืนเนี้ย ไอ้นี้มันมีขนเล็กๆนะ เราสามารถปิดคลุมปากจมูกได้ดีกว่าผ้าอนามัยนั่นอีก หน้ากากอนามัยไม่ใช่ผ้าอนามัย <laughs> หน้ากากอนามัย มันตัวนี้มันเป็นขนเล็กๆและนุ่มด้วย ผืนนี้นะความยาวนี่ อุ้ยเกือบสองศอกสองศอกแล้วเนี่ย สามารถเรามาตัดเป็นแผ่นเล็กๆได้หลายผืนเลย แล้วก็เอามาซักหมุนเวียนทำความสะอาด ใช้ได้ตลอดเลย ซื้อผืนหนึ่งนี่คุ้ม นี่นะ ซื้อมานี่คุ้มเลยล่ะ จะเอาเป็นสีขาวสีอะไรก็ได้ให้มันเป็นผ้าแบบแล้วผ้าเขาเรียกว่าหรือว่าเป็นผ้าเช็ดหน้าผืนเล็กๆ อันนี้เป็นผืนยาว ผืนยาวแบบนี้ก็มาตัด แล้วก็เย็บมุมหน่อยให้ช่างก็เย็บ เราก็มาทำทำที่คล้อง หรือจะเย็บเองก็ได้ หาเชือกหาอะไรต้องทำที่ มา กันตามมุมขอบมุมปาก ได้สนิทกว่าหน้ากากอนามัยพวกนั้นอีก มันสามารถคลุมและหายใจช่วยกรองตัวขนเล็กๆนี่ช่วยกรองฝุ่นได้ดีมากเลย ไม่ต้องไปกังวลวิ่งต่อคิวกัน ทั่วไปมีเยอะแยะเนี่ย ผ้าแบบเนี้ยเป็นผ้าเช็ดหน้าพื้นเล็กๆก็ได้สักคืบกว่าๆนี่ก็ซื้อมาได้ใช้ซื้อสองผืนนี่ก็ใช้ซักหมุนเปลี่ยนกันไอ้หน้ากากอนามัยนะใช้หนนึงก็ทิ้งเลย โอ้โหเตรียมเงินไว้สักหมื่นเถอะกว่าจะหมดโรคหมดภัยพวกนี้นะ อันเนี้ยใช้ได้ตลอดซักทำความสะอาดของเราเองเราซักเราดูแลเอง ซักแล้วถ้าไม่มั่นใจก็เข้าเครื่องอบซะแต่ไม่ต้องไปถึงไมโครเวฟนะ <laughs> ไอ้นั่นมันจะกรอบเลยล่ะ เนี่ยทำความสะอาดให้ดี เพื่อสุขภาพเราเอง ใช้ ไม่ต้องไปมัววิ่งหาซื้อ มีการตุน คนเราเนะ่ะก็พยายามใช้ คิดเพื่อ กันหน่อย ไม่ต้องไปวิ่งตามอย่างเดียวเขาบอกว่าช้างอย่างเดียวเราวิ่งไปหาหมูหา กวางอะไรก็ได้ หาช้างขี่อย่างเดียว แต่อย่างอื่นก็ขี่เป็นงัวควายก็ขี่ได้ เนี่ยนะ เป็นข้อคิด เอามาพูดให้ฟัง มันจะเป็นลายการ์ตูนลายอะไรก็ ดูเอา ตามที่เราชอบนะ เนี่ย มาตัดมันนุ่มมันมีขนเล็กๆอ่ะลองไปคิดดูอ่ะ